นักท่องเที่ยวพากันเที่ยวชมความงามและลงเล่นน้ำในน้ำตกห้วยแม่ขมิ้น หนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์ อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี ที่ถือเป็นน้ำตกที่มีสภาพสมบูรณ์ เต็มไปด้วยพันไม้นานาพันธุ์ และมีน้ำอุดมสมบูรณ์ตลอดทั้งปี นอกจากน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นแล้ว บนเนื้อที่กว่า เก้าแสนห้าหมื่นสามพันห้าร้อย ไร่ ของอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์ ยังมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติอีกหลายจุด ทั้งน้ำตกผาตาด ถ้ำต่างๆ ตลอดจนตัวเขื่อนศรีนครินทร์ที่รายล้อมไปด้วยภูเขาหลายสิบลูก และมีทะเลหมอกที่สวยงามในช่วงฤดูหนาวด้วย แต่ละปีจะมีนักท่องเที่ยวให้ความสนใจมาเที่ยวชมอุทยานแห่งชาติแห่งนี้ โดยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีนักท่องเที่ยวมาเยือน ห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด คน และเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันสองร้อยหนึ่ง คน ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่จำนวนมากในแต่ละปี
อย่างของปีปีห้าห้าปีห้าห้าเหมือนถนนเรายังไม่ค่อยดี อ่าฮะถนนเรายังไม่เสร็จอะไรเงี้ยแต่พอพอมาปีห้าหก คือพอเราเหมือนถนนถนนมันเรียบร้อยแล้วแล้วคนก็รู้จักมากขึ้นคนก็มาเพิ่มขึ้นก็คือรายได้ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยซึ่งภายในปีนี้ก็ก็กะว่าสถิติก็น่าจะได้เหมือนปีห้าหกอะค่ะ ก็เราก็ตั้งเป้าไว้ที่ที่แปดล้านกว่าเหมือนกันแต่ว่ามาถึงเดือนนี้เราได้ประมาณเจ็ดล้านกว่าแล้วเหลืออีกสามเดือนที่เราต้องเก็บสถิติ
ขณะที่อุทยานได้ทุ่มงบประมาณกว่า หกล้านห้าแสนบาท ในการจัดสร้างบอร์ดวอล์กบริเวณน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นชั้นหนึ่งถึงชั้นสี่ ปรับปรุงลานจอดรถบริเวณพุน้ำร้อน และสร้างลานกางเต็นท์พร้อมห้องน้ำบริเวณที่ทำการอุทยาน เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยว วันแม่แห่งชาตินี้ ตลอดจนเทศกาลปีใหม่ที่คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวมาเยือนหลายหมื่นคน